การออกแบบเส้นทางปั่นจักรยานไปยังสะพาน Golden Gate นะครับเราก็จะเริ่มจากใจกลางเมือง แล้วก็ยึดถนน Market นะครับหรือ Market Street ซึ่งเป็นทางราบผ่านย่าน Embarcadero นะครับซึ่งเป็นท่าเทียบเรือขนส่งต่างๆ แล้วก็ปั่นเลาะริมอ่าวไปเรื่อยๆ ผ่าน Pier 39นะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ Fisherman Wharf Fort Mason ไปจนถึงบริเวณใต้สะพาน Golden Gate ครับจากนั้นก็ปั่นข้ามสะพานข้ามไปยังเมืองที่ชื่อ Sausalito นะครับแล้วก็นั่งเรือเฟอร์รี่กลับมายังท่าเทียบเรือนะครับระยะทางในการปั่นทั้งหมดก็ประมาณสัก 15 กิโลเมตรครับ
ปั่นไปไหนตอนนี้เราอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่อากาศดีมากๆ แล้วก็มีจุดเด่นของสถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ครับ วันนี้จะพาไปปั่นบนสะพาน Golden Gate ครับ สิ่งเดียวที่ผมรู้สึกว่าอาจจะดูอันตรายนิด ๆ ก็คือว่า คนขี่จักรยานขี่ไวมากคนอื่นไม่ค่อยห่วงครับ คนเดินถนนก็ไม่ห่วงเพราะว่าเราก็จะหยุดให้เขาอยู่แล้ว รถยนต์ไม่ต้องห่วงเพราะว่าอยู่คนละเลนกัน แต่ว่าจักรยานแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยขยันขี่เร็วจริง ๆ ครับ สู้ไม่ไหวเส้นทางที่จะไปเนี่ยครับก็จะผ่านแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอยู่ 2 แหล่งนะครับ อันที่1เนี่ยเรียกว่า Pier 39 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่คนนิยมมาเดินท่องเที่ยวหาอาหารซื้อของที่ระลึก แดดกำลังดีครับ ช่วงนี้ประมาณ 8 โมงเศษๆตอนเช้านะ อากาศเย็นประมาณ 14 องศา เมืองนี้คนปั่นจักรยานกันไม่น้อยนะ มีทั้งปั่นไปทำงานก็มีทั้งปั่นท่องเที่ยว แต่ไม่เคยเห็นจักรยานคันเล็ก ไม่เคยเห็นจักรยานพับ ยังเป็นจักรยานล้อใหญ่ เป็นพวกเสือหมอบอะไรประมาณนั้น นะเป็นส่วนใหญ่ครับ
Pier 39 เนี่ยเป็นท่าเรือเก่า ปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองซานฟรานซิสโก ก็จะมีพวกร้านอาหาร ร้านค้า สถานบันเทิง มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำด้วยนะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่นต่างๆ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวก็จะมาเดินถ่ายภาพเดินเล่นหาอาหารทานกัน แล้วก็ยังมีจุดให้ชมแมวน้ำหรือสิงโตทะเลเป็นจำนวนมากด้วยครับ
ด้านข้างของ Pier 39 เนี่ยก็จะเป็นจุดชมแมวน้ำสิงโตทะเลนะครับ ซึ่งมา รวมตัวกันนอนบนแพ นะครับให้คนมาชมกัน ครับตอนนี้เราอยู่ด้านหลัง Pier 39 นะถ้ามองไปด้านนี้นะครับก็จะเห็นสิงโตทะเลเยอะแยะเลยมอง ข้ามฟากไปฝั่งนู้น นะครับเราจะเห็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับซึ่งมีอาคารอยู่ด้านบนอันนั้นเรียกว่าเกาะอาคราทัสซึ่งเป็นที่คุมขังนักโทษนะครับแล้วก็ถ้ามองไกลออกไปทางด้านนู้นนะครับเราจะเห็นสะพาน Golden Gate ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานข้ามสะพานกันครับ
Fisherman Wharf เนี่ยแปลเป็นไทยก็แปลว่าท่าเรือของชาวประมง ปัจจุบันเนี่ยเป็นย่านร้านค้าขายของที่ระลึกจำนวนมากเลย แล้วก็มีร้านอาหารทะเลที่มีชื่อหลายต่อหลายร้านในพื้นที่นี้นะครับ มีราคาทั้งถูกทั้งแพง ใครอยากทานอาหารทะเลอร่อยๆ ก็ให้มาที่นี่ได้ครับ ก็เลือกกันได้ตามใจชอบตามความเหมาะสมครับ หาดทรายริมอ่าวเล็กๆที่ชื่อ Aquatic Cove เนี่ยเป็นหาดทรายเล็กๆนะฮะที่ถัดมาจาก Fisherman Wharf ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะเดินมาไม่ถึงเป็นหาดที่ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับเราก็จะเห็นแค่คนท้องถิ่นพื้นเมืองเนี่ยเข้ามาว่ายน้ำมาพายเรือมาออกกำลังกายเดินวิ่งเล่นกันครับ
โอ้ย เจอทางขึ้นเขาแล้วฟอร์ตเมสันขอจูงนะครับ
ถัดขึ้นมาที่ต้องปั่นจักรยานขึ้นเนินเล็กน้อยคือฟอร์ตเมสันครับในอดีตเนี่ยเป็นป้อมปืนใหญ่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการควบคุมเส้นทางที่จะเดินทางเข้าสู่อ่าวของซานฟรานซิสโกนะครับมีบทบาทในสงครามหลายต่อหลายครั้งปัจจุบันก็เป็นจุดท่องเที่ยวจากฟอร์ตเมสันเนี่ยเราสามารถมองลงไปเห็นอ่าวแล้วก็มองเห็นสะพาน Golden Gate ได้อย่างชัดเจน
ขอนั่งพัก แป๊บนะครับขนาดเข็นนะฮะน้องฝรั่งมาเล่นขี่จักรยานขึ้นมาได้ไงไม่รู้ ตรงนี้ฟอร์ตเมสันนะมองไปก็จะเห็นสะพาน Golden Gate ในวิวที่สวยทีเดียวครับอากาศร้อนแล้วครับตอนนี้ขอถอดเสื้อสักหนึ่งตัวไม่ไหว เอาหล่อมากไม่ได้แล้วครับเมื่อเช้าเย็นมากเมื่อเช้านี้ออกมาตื่นมานี่ประมาณ12 6โมงเช้าประมาณ12องศาตอนออกมา8โมงเช้าก็ประมาณ14องศานะครับก็ยังเย็นอยู่ตอนนี้ประมาณ10โมงเช้าแล้วนะก็น่าจะอยู่ที่สักประมาณ 16-18 เผอิญก็มีแดดแล้วก็เริ่มที่จะร้อนมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดนะฮะเอาชุด หล่อๆนะครับที่ซื้อเมื่อวานยังไม่ได้ซักอันนี้เขียนนะครับว่าซานฟรานซิสโกครับ เข้าใกล้เข้าไปเรื่อยๆนะฮะเห็น สะพานสีแดงเนี่ยนะ Golden Gate อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ เขาบอกว่าอีกประมาณ 10 นาที 1.3 ไมล์ก็คือประมาณ 2 กิโลเมตรก็จะถึงครับ
ลงจากฟอร์ตเมสันก็เป็นทางเรียบให้ขี่จักรยานได้อย่างสบาย แล้วก็ปลอดภัย ก็สามารถจะขี่เลาะชายฝั่งอ่าวซานฟรานซิสโกไปเรื่อยๆ จนถึงบริเวณเกือบใต้สะพานเลยครับ
เราปั่นมาถึงจุดที่อยู่ใต้สะพาน Golden Gate แล้วนะครับไม่ยากเท่าไหร่เส้นทางมีเพื่อนร่วมทางมากมายคนที่นี่ก็ชอบปั่นจักรยานกันแล้วก็เข้าใจว่า Golden Gate ก็จะเป็น destination หนึ่งที่ทุกคนอยากจะปั่นมาถึงเดี๋ยวหาทางขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อจะปั่นข้ามสะพาน Golden Gate กันครับ
จากจุดนี้เนี่ยเราต้องปั่นจักรยานขึ้นเขาประมาณ 1 กิโลเมตร เพื่อไปยังจุดเริ่มต้นในการปั่นข้ามสะพาน Golden Gate ต้องบอกว่าเนินเขาเนี่ยชันพอสมควร จักรยานใหญ่จักรยานไฟฟ้านี่เขาปั่นได้สบาย แต่ถ้าเป็นรถล้อเล็กอย่างผมเนี่ยก็ลำบากหน่อยครับ
ขอเข็นแล้วครับไม่ไหวครับจักรยานล้อเล็กนะครับอุตส่าห์เปลี่ยนเกียร์เป็น7เกียร์แล้วก็ยังไม่รอดน่าจะไปปั่นขึ้นเขาใหญ่หรือไปปั่นเที่ยวกับกลุ่มอื่นๆก็ได้ยังไงไม่ไหวครับขออนุญาตจูงช้าหน่อยไม่เป็นไร ถึงแต่ว่าไม่ขาดใจตายก่อนชันมาก ไม่ไหวครับ สู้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 
สะพาน Golden Gate เนี่ยเป็นสะพานที่สวยงาม แล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก เป็นจุดท่องเที่ยวที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ตัวสะพานเนี่ยก็มีความยาว 2.7 กิโลเมตร สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2476 ใช้เวลาก่อสร้าง 4 ปี สร้างเสร็จในปี 2480 ครับ ก็ถือว่าเป็นสะพานแขวนที่มีช่วงกลางยาวที่สุดในโลกในสมัยนั้นครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมสะพานจึงต้องมีสีส้ม เหตุผลก็บอกว่าก็เพื่อให้เข้ากับภูมิประเทศแล้วก็สามารถสังเกตเห็นได้แม้ในวันที่หมอกลงหนานะครับ แล้วก็เนื่องจากอยู่ติดทะเลเนี่ยสะพานเขาก็ต้องบำรุงรักษาโดยการทาสีทับเพื่อป้องกันสนิมจากไอทะเลทั้งปี ว่ากันว่านะครับด้วยความใหญ่ของสะพานเนี่ยทีมงานที่ทาสีเนี่ยก็จะเริ่มทาสีตรงต้นสะพานเนี่ยตั้งแต่ต้นปี แล้วก็ทาไปเรื่อยๆ ไปเสร็จที่ปลายสะพานปลายปีพอดี อันนี้จริงเท็จอย่างไรไม่ทราบนะครับ การปั่นข้ามสะพาน Golden Gate เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เพราะเขามีทางจักรยานให้ใช้ร่วมกับทางเดินเท้าได้อย่างปลอดภัยครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในการควบคุมความเร็ว และให้ความสำคัญต่อคนเดินเท้า เท่าที่เห็นเนี่ยก็มีจักรยานขึ้นมาปั่นจำนวนมากทุกเพศทุกวัยเลยครับ โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือจะข้ามสะพานไปยังฝั่งตรงข้ามที่เรียกว่าเขตมารีนนะครับ แล้วก็ไปถ่ายภาพที่จุดชมวิวที่ชื่อ Vista Point
ครับเราปั่นข้ามสะพาน Golden Gate มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทาง 2.7 กิโลเมตรนะครับถามว่ายากไหมไม่ยากนะเพราะว่าทางไม่ชันเท่าไหร่ แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมจะเรียกว่าเพื่อนร่วมทางดีกว่า ปั่นจักรยานมากมาย ก็จุดนี้เป็นจุดชมวิวที่เรียกว่าดีที่สุดมุมหนึ่ง เป็นการมองจากเมืองมารีนย้อนกลับเข้าไปในฝั่งซานฟรานซิสโกนะครับ เราก็เห็นเมืองซานฟรานซิสโกเนี้ย อยู่ด้านฝั่งตรงข้าม วันนี้ก็จะมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
จาก Vista Point เนี่ยเราเดินทางต่อโดยการปั่นลงเขาระยะทางก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับไปยังเมืองชายทะเลที่ชื่อซาซาริโตนะครับเพื่อนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามอ่าวซานฟรานซิสโกกลับไปยังตัวเมืองครับ
ถึงแล้วนะครับเมืองซาซาริโตครับลงเขามาน่ากลัวเหมือนกัน เพราะมีบางช่วงจะต้องใช้ทางร่วมกับทางรถยนต์อยู่ โอ้โห เป็นเมือง ริมอ่าวที่สวยงาม เมืองหนึ่งนะ
ค่าเรือเฟอร์รี่อยู่ที่ 14 เหรียญหรือประมาณสัก 450 บาทนะครับ ผู้สูงอายุอย่างผมเนี่ยอายุเกิน 65 ปีขึ้นไปก็เหลือเพียงแค่ 7 เหรียญหรือประมาณ 230 บาทนะครับ ส่วนจักรยานเอาขึ้นได้ฟรี ในเรือเนี่ยเราก็เห็นจักรยานจำนวนมากเลยถึง 40-50 คัน ก็แปลว่านักปั่นข้ามสะพาน Golden Gate ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกแบบเส้นทางการปั่นเช่นเดียวกับเรา ก็คือปั่นข้ามสะพานแล้วมาลงเฟอร์รี่กับ perfect ครับสมบูรณ์ดีงามได้ครบทุกรสชาติครับ จบไปแล้วนะครับ ปั่นไปไหนกับความตั้งใจที่จะปั่นจักรยานข้ามสะพาน Golden Gate ของนครซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ติดตามต่อไปนะครับว่าปั่นไปไหนเนี่ยเราจะพาจักรยานไปปั่นที่ไหนอีกในโลกนี้ครับ
ปั่นไปไหนสนับสนุนโดยธารไทย